ครับผมตอนเช้าครับเด้อ เรามาเบิ่งเรือแล้วมาเจอเรืออยู่ข้างบนนี่เพิ่นเอามาเฮ็ดเตบุนี่ เอามาซ่อมบ่หัวหน้า เรือเฮาเนี่ย
มาซ่อมมาซ่อม
เอามันเป็นหยังล่ะ
โอ้ยมันบ่สบาย สบาย
<laughs> เอาเรือนี้ กว้างจะเม็ดอันยาวจะเม็ดนี่
โอ้ยมันบ่สบายแล้วเอามาซ่อม
ฮะ
โอ้ยเหี่ยวบ่ยาวดอกเหี่ยวสั้นๆนึงครับ
จะเม็ดสิบเมตรหรอฮะหรอ
สิบเมตรสั้นๆนึง
อันเรือเล็กเนาะ
เออ
น่าจะมินครับหัวหน้านี่
โอ้สามมิลพูนแล้วครับนี่นี่
โอ้
มี
อันนี้คือมีโอ้มอง
บอล
มันมาดัดแปลงใหม่ได้นี่เนาะมันเอ็ดหลังคาใส่เอานี่
เออให้หลังคาแล้วนอนแล้วบุมีบ้านมีซ่องได้สัตว์มีอะไรนี่แล้วหัวหน้า ก็เลยโอ้ยตายตาย
เรือกันลำละสามหมื่นแล้วนอนนอนเฝ้าแหละย่านมันเฮี้ยเนาะ
มีอะไรนี่แล้ว
เอางบประมาณที่เรานี่มดประมาณเท่าไหร่นี่
เดี๋ยวนี้ก็ประมาณ
เล็กแพงเล็กแพงเนาะ
สามหมื่นพูนแล้ว
ว่ามันเรือใหญ่เนาะ
เฮ็ดเองเลยคำค่าสร้างค่าแต่กระตกก็สี่หมื่น
ค่าสร้างบ่ต่ำกว่าแปดเก้าพันเนาะ
เออ
หรือหมื่นพอแล้ว พัน
แล้วเออพออยู่ไอ้ไห่
พันเอาขึ้นมาเสื้ออันนี้เนาะมาเพิ่มมันกล้องอันนี้เนาะ เพิ่มกล้องแล้วเป็นห้องนอนพันพร้อมได้นี่พี่น้องได้นี่ค่าขนาดนี้นี่ เฮ็ดอันเศร้าขึ้นมาอีกว่านี่หัวหน้านี่
เออ
บ่เอาไว้ทอดออกทอดเข้าได้หรอ
เข้าเข้าเข้าได้
อ่าในการนะบ้านนี้
ออกเครื่องเกียร์ทุก
ใส่เครื่องจักแรงคันนี้
เครื่องที่สามครับ
ยี่สิบสามแรงเนาะ ดันซ้อนได้บ่นี่
ได้ได้ครับได้ได้
เฮ็ดเรือเล็กก็ดันได้คือกันเลยเนาะ
อืม
แต่มันบ่คนบ่เฮ็ดแล้วเนาะสมัยนี้เนาะ เออคักๆๆสุดยอดเลย
โอ้โหบอลนี่เนาะ
ทำเองทำเอง ได้ปีเดียวเนาะปีสองนี่เนาะ
สามสี่ปีสามปีแล้วครับนี่
เข้าปีที่สามเหรอ
หรือเข้าปี เขาขึ้นมาสามเลย
โอ้มองนี้ มองนี้เพิ่นมีรูอันระบายน้ำพอได้พี่น้องมองทางท้ายมองอันเฮานั่งอันทางหัวเนาะเขาเอิ้นเนาะ
ทางหัว
มองอันที่เฮาตกมองนะ
ครับ
มีรูอัน อันนี้พร้อมเนาะระบายน้ำไหลลงไปพุ่น้อ่าตัวนั้นก็คือบ่มีเหรอมีเนาะข้างๆเออลงไปพุ่นตัวตัวพุ่นของบ่มีเนาะปิดตายเลย
โอ ย นี่ข้าง บ่มีบ่มีปิดตายเลยครับ ใช่หูบ่
เออ ไล่แล้วไล่แล้ว กำลังสัมภาษณ์หัวหน้าเพิ่นอยู่ สามมิลเนาะสมมุตินี้มันบ่แม่น สามพัน บ่สามมิลนี่
สามพันสอง
ปาดตอนนั้น พันหกร้อย ตอนตอนตอนซื้อมาเฮ็ด
สามพันหก
พันหกร้อย หรอ
พันหก
ปาดมันก็เท่าตัวเลย
เออเท่าตู่
ปาดสาม
จากหมื่นห้ากับสามหมื่น
ปาดดีแต่ได้เฮ็ดไว้ก่อนเนาะอันนี้เนาะ
เออดีที่ไปก่อนหั่นแหละครับผมบ่ซันตาย
เออ <laughs> ตกตกสี่หมื่นพุ่นแหล้วนี่ครับว่าเป็นอันนั้นใหม่หมดเนาะ
เออ
เล็กแพงพี่น้องว่าดีที่ลงมาหน่อยนึงไหมเนาะนี่
เออยังลงมาน้อยนึงแล้วนี่
อืม อันนี้ก็เศษเหล็กกันเพิ่นเอิ้นเหล็กแต่ก็นิ้วครึ่งนี่ สอง
นิ้วนิ้วครึ่ง
นิ้วครึ่งเนาะ
นิ้วคูณนิ้วครึ่ง
นิ้วครึ่งนี่ครึ่งใส่ขอบเนาะไปพยายามมันพี่น้องเลยแต่ว่า อย่างเดียวละนัก <laughs> สูซี่กันเนาะไม้กับเหล็กก็ได้น้ำหนัก
เบาก่อน
ห้ามเบาก่อนเนาะ
เบาก่อน
ข้ามไปเป็นไม้แขนหนักกว่านี้อีก
หนักก่อน
เอา มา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 ชมเรือเห็นออกไปเมื่อกี้นี่ค่อยเข้าไปหัน มาแต่เท่าเทียนเมื่อกี้นี่ เห็นอยู่ส่วนทางปัดมาไป แม่นบ่ล่ะ ได้ไปเขาบ่ ไปพุ่น ไม่ไปสันคุ้นคุ้นหน้าบับบับเลย อ่ะชมเรือด้วยกันเลยพี่น้อง
บ่อนนี่บ่อยู่เออ
เฮ้ย อันนี้กันเตอบัดนี้ อันนี้คือว่าน้ำที่ทางในออกมา
น้ำมันอยู่เหนื่อยดิ มันบ่อยู่ที่บ่อนนี่ ต้องได้เจียด
เอาน้ำมัน ใส่
อืมต้องได้เจีย
มันจะมีน้ำมันใส่บัดนี้สูตรนี้อีกสูตรนึง
อืม
กันสนิมบ่
ต้องได้ เออต้องได้เจียเสื้อมือ ก่อน นี่มันบ่อยู่ตรง
เออเอาไม่ยากดอกคนนะ
เจียออกเสื้อมือ
คักๆพี่น้องเรือสิบเมตรเนาะ กว้างประมาณเมตร สามสิบได้หรอ
กว่า
กว่าเนาะ
เมตร สิบเมตรห้าสิบ
อันคำนับคำแคมข้างบนพี่เนาะ
แค่
ที่ไปพ้นประมาณเมตรห้าสิบ เอิด น้ำฟองมาก็บ่ย่านพี่น้องเอ้ยสัตว์น้ำโขงนี่แต่ว่าน้ำทะเลบ่ได้ เรือนี่มันสั้นแล้วน้ำโขงเลยครับเด้อ มันสิเป็นอันทางหัวนี่มันสิใหญ่เด้
อันนี้ข้าขนาดตักตักน้ำเสื้อเนาะ
อืม
มันบดินนี่เลยป่าดินกับดินน้อย
ฮะ โอ้
ผมผมยกขึ้นมาผมมันตักน้ำเสื้อเลยตักน้ำเสื้อตักน้ำเสื้อปล่อยปลาลงว่า
อ่าบัดยามเขาจะปล่อยปลาเขาก็เอาอันดินน้ำมันเอาตัวมาอุดเอาอันพายัดเข้าก็
คักขนาด
ผ้าเนี่ยชอบ
อืมถ้ายัดเลยก็ได้
อืม ยัดเข้าแล้วก็ขังเลย ซ้ำปลา
ตอนตอนเรายังบ้านพดออกจากมองเขา
ยามปรากฏปลาสะแงนี่ได้การเลยแหละนี่ปลาน้อยก็เลย
โยนเสื้อเลยเลย
อืมโยนใส่เลยโอ้สบาย คักคักคักพี่น้องเอ้ย สร้างพันเอสเองได้นี่ครับพันจ้างนี่ประมาณหมื่นเนาะ หมื่นจะได้บ่ได้ซ้ำนี่ตีกล้องอีกมันเรือมันใหญ่เด้อครับนี่ บ่คือเรือมันค่อยได้พี่น้องได้เรือบ้างย้อค่อย เฮ็ดเองคือกัน <laughs> เคยเฮ็ด ค่าแรงพันเดียว โอ้สมมุตินี่เป็นหมื่นเป็นหมื่นบ่ได้นี่คำใหญ่ปานนี้ เป็นหมื่นบ่แล้วบ่หมื่นทีแล้วเนาะ ต้องสองคนแหละเฮ็ด
มันมันนั่นมันได้ตีกล้องนี่บตีกล้องก็เจ็ดแปดพัน
อืมมาตีกล้องมันยากนะมองนี่แหละนี่
ตีกล้องกล้องยังเชื่อมยากอีก
มันหลายอีก อ่าฟังแล้วพี่น้องเลย เอามาเบิ่งอันนี้ก็ทางเป็นทางท้ายนะครับใส่เครื่องเนาะ ใส่เครื่องทางด้านนี้แล้วก็นั่งนี้ เฮ้ยสวัสดีขนาด แล้วเลยพี่น้องเอ้ยผู้เจ้าตายปลาไปละ รุ่นนี้แล้ว คำพอสามมิลแล้วค่าขนาดอะพี่น้องเอ้ย เอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้แหละครับผมฟ้าไปเปิดร้านครับ เอาขอบคุณสั่งสุดใจหลายๆที่ให้ถ่ายเรือนะครับเด้อ เรียกใช้บริการได้เอานี่
ครับเป็นหยังบ่เป็นหยัง
รับรับต่ออยู่บ่ครับนี่บัดมีคนสนใจนี่
รับแล้วครับรับรับ
อันช่วงฤดูกาลนี้ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่
เออมันมีไฟฟ้าพร้อมเลยนี่ครับนี่ มีศาลาริมโขงมองพักพิงไฟไฟ สายไฟมันก็อยู่นี่ครับหม้อไฟอยู่ใกล้ๆนี่ เอารับเนาะ ตกลงราคากันได้เนาะ
ครับตกลงราคากันได้
ก็ได้ เอ่อซื้อเล็กมาเป็นเป็นสั่งเลยก็ได้เอาค่าแรงอย่างเดียวก็ได้ครับเอาสำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้แหละครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ